สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ อยู่กับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ ริมทางรถไฟนะครับเลียบมาจาก บางซ่อนนะฮะเลียบทางรถไฟบางซ่อนจนถึง เชิงสะพานพระรามหกนะครับ เราจะเห็นทางรถไฟ สายสีแดงนะฮะส่วนเป็นเนินคันดินตรงนี้ก็คือ รถไฟบนดินนะฮะรถไฟธรรมดา ตรงโน้นครับเราจะเห็นว่า มีรั้วนะครับ รั้วของการรถไฟนั้น กั้นรั้วไว้อย่างดีที่ที่คนเสื้อฟ้าเขาเดินข้ามนะครับ ตรงนั้นจะมีรั้วแต่เลยรั้วมานิดเดียวครับ จุดนี้ ไม่ได้กั้นครับพอไม่ได้กั้นปุ๊บเนี่ย ขยะครับ พอไม่กั้นนี่ขยะมาเลย ขยะยาวโน่นเลยฮะ ขยะก่อสร้างล้วนๆ อันนี้ก็อยู่ที่สำนึกของคนที่เอามาทิ้งนะฮะ จะกั้นรั้วหรือไม่กั้นรั้วนี่ก็ ไม่มีสิทธิ์จะเอาขยะมาทิ้งนะฮะ แต่วิธีป้องกันก็คือกั้นรั้วนั่นแหละ นี่คือ คันดินทางรถไฟนะฮะแล้วก็ข้างบนก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง เดี๋ยวก็คงมาแล้ว อันนี้อยู่แนวระดับดินนะฮะคันดินสูงขึ้นมา ส่วนด้านล่างเราจะเห็นนะขยะ เป็นทางยาวครับ ส่วนทางโน้นนะสีแดงๆไกลๆโน่นก็คือ สะพานพระรามหกนะฮะ ดูแนวที่เขากั้นรั้วไว้นะ พบว่าไม่ค่อยมีขยะเลยสะอาดสะอ้าน แต่พ้นแนวรั้วที่กั้นไว้ก็คือ ขยะ ขยะขยะเอ้ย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  อันนี้ โทษคนมาทิ้งนะ มันไม่ควรเอามาทิ้งที่นี่ จิตสำนึกก็ถือว่าย่ำแย่เลย ทางด้านนี้ก็คือทางด่วน ด่วนกาญจนาภิเษก บรมราชชนนี ข้างนี้ เป็นทางรถไฟสายสีแดง ส่วนข้างล่างก็คือรถไฟ ธรรมดารถไฟบนดิน <laughs> นู่นข้างล่างนั่นก็ขยะ ทางโน้นไปทางโน้นนะที่ชี้ไปก็คือไปบางซ่อน มุ่งหน้าไปที่ บางซื่อ นี่มีรถสายสีแดงมาแล้วครับโอ้โห รถสายสีแดงมาแล้ว สายสีแดงสายสีแดง หลักๆขยะก็พวกขยะก่อสร้างนะ มีเศษไม้เศษก่อสร้างทั้งนั้นเลย วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็จบการรายงาน เลียบทางรถไฟบางซ่อนนะ ซึ่งก็ขยะเพียบเลย อันนี้จิตสำนึกคนนะสำนึกคนจริงๆ ทิ้งแบบนี้ถือว่าไร้ความรับผิดชอบ วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ